สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์ ในช่วง ครึ่งหลังของเดือนเมษายน สองห้าหกแปด เราก็ได้ผ่านพ้นการเฉลิมฉลอง เทศกาลสงกรานต์ และบัดนี้เราก็จะเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ ไปอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า ซึ่งเราจะต้องมุ่งหน้าร่วมแรงร่วมใจกันอย่างแข็งขัน ร่วมกันแก้ปัญหา และร่วมกันสร้าง บ้านเมืองของเรา นะครับ ที่เป็นที่น่าห่วงกังวลโดยตลอดมา ก็คือการไร้ซึ่งเสถียรภาพ ทางการเมือง แล้วก็ คุณภาพของนักการเมือง แล้วก็กลุ่มผู้นำทางการเมือง มันเป็นเรื่องที่ยืดเยื้อมาเป็นเวลาร่วม สามสิบ ปีแล้ว และเราจะปล่อยให้เรื่องนี้ ยืดยาวต่อไปอีกไม่ได้ เพราะมันมีผลให้ประเทศไทย ถดถอย ตกต่ำ ไม่เป็นที่นิยมชื่นชอบ ของมิตรประเทศทั้งใกล้และไกล อีกแล้ว และเราจะไปโทษชาวโลก เหตุการณ์โน่นนี่ มันก็ไม่ได้ นะครับเราต้องกลับมาพิจารณาตนเอง เรานั้นก็เป็นประเทศที่แสนจะโชคดี ไม่มีเรื่องปัญหาภูเขาไฟ คลื่นยักษ์ แม้กระทั่งแผ่นดินไหว มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยเรามักจะได้ผลกระทบ เราไม่ได้อยู่ท่ามกลางทะเลทราย หรือท่ามกลางความหนาว น้ำแข็งหิมะอะไรต่างๆ ภูมิอากาศของประเทศไทยนั้น แสนจะอำนวย ให้เราสามารถที่จะมี ชีวิตอยู่กันได้อย่างสงบเรียบร้อยอุดมสมบูรณ์ ประเทศไทยเราก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกมาเป็นเวลาร้อยร้อยปีแล้ว เกษตรกรของเราก็มีขีดความสามารถ ในการปลูกพืช ต่างๆ พืชไร่พืชนาพืชสวนมากมาย เรามีความชำนิชำนาญ แต่ก็ไม่ใช่แค่ในเรื่องเกษตรกรรมเท่านั้น เราก็มีขีดความสามารถในเรื่องการผลิตทางด้านอุตสาหกรรมด้วย แล้วเราก็สามารถที่จะปรับตัวและก็เรียนรู้ได้ และตอนนี้เราก็มีการบ้านเฉพาะหน้า ว่าสังคมไทยบุคลากรของเรานั้น จะมีความพร้อม ในการในเรื่องการใช้เครื่องมือ สื่อสารสมัยใหม่ คือระบบมนุษย์ประดิษฐ์ เอ ไอ Artificial Intelligence ได้มากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่แค่ใช้เป็น ก็ต้องซ่อมเป็นด้วย นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้แล้วก็อาจจะทำการค้นคว้าวิจัย เพื่อเราจะได้มีเทคโนโลยีและก็องค์ความรู้เป็นของเราเอง คนไทย นักวิทยาศาสตร์ของเราก็ ไม่ล้าสมัย ไม่ด้อยกว่า เพียงแต่ว่าเราต้องการ ระบบ ของการส่งเสริมและก็พัฒนา ซึ่งระบบและการส่งเสริมพัฒนาต่างๆนั้น จะต้องมีผู้นำทางการเมือง ที่มีวิสัยทัศน์ มีความซื่อตรง และมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อบ้านเมือง ประเทศของเราอุดมสมบูรณ์ เป็นที่อิจฉาริษยา เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับหนึ่งหนึ่งต้นๆของโลก ชาวโลกทุกคนที่มี กำลังทรัพย์ ก็อยากจะมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะความสวยงามทางธรรมชาติต่างๆ แล้วความที่ค่อนข้างจะปลอดภัยจากภัยพิบัติทางธรรมชาติโดยทั่วๆไป นะครับ ความงดงามไม่ใช่แค่เรื่องธรรมชาติ แต่ว่าความงดงามของจิตใจของคนไทย ต้อนรับอบอ้อมอารี ยิ้มแย้มแจ่มใส ประเพณีวัฒนธรรม วัดวาอาราม โบราณสถาน โดยองค์รวมแล้ว ประเทศไทยเป็นเป้าหมาย ใน ระดับต้นๆของโลก ทั้งโลกอยากจะมาท่องเที่ยว มามีประสบการณ์เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทย นะครับ แต่ทว่าในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมานั้น ท่ามกลางความงดงาม และมรดกตกทอดที่บรรพบุรุษของเราได้มอบไว้ให้กับพวกเรา มาเป็นเวลาเกือบจะร่วมพันปีแล้วเนี่ย มันได้รับผลกระทบจากการไร้ซึ่งเสถียรภาพทางการเมือง และเสถียรภาพทางการเมืองมันไร้ มันไม่ค่อยจะมีเสถียรภาพ ก็เพราะว่าผู้ที่ได้อาสาเข้ามารับใช้บ้านเมืองนั้น กลับกลายเป็นว่าเขาได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่ อ้างประชาชนว่าเขาเป็นผู้แทน มาทำการกอบโกย ลักขโมย ทรัพย์สินมรดกของบ้านเมืองกันไป เขาเปลี่ยนไปด้วยความทุจริตไร้ซึ่งความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาของเราเนี่ย มันก็อยู่ที่ การที่จะต้องแก้ไข คุณภาพของบุคลากรของเรา โดยเฉพาะในแวดวงการเมือง แล้วก็ในแวดวงข้าราชการประจำทหารตำรวจแล้วก็พลเรือนเป็นสำคัญนะครับ คราวนี้เราจะปล่อยให้ กลุ่มผู้นำของเราทั้งภาคการเมืองและข้าราชการ คิดอ่านในการที่จะปรับตัว ก็เป็นเรื่องที่จะค่อนข้าง ยากลำบาก เพราะว่าเขาอาจจะหลงไหลในอำนาจ ในช่องทางการทำมาหากินและได้มาซึ่งทรัพย์สินต่างๆโดยมิชอบ การจะกลับตัวกลับใจก็คงจะยากลำบาก แล้วเขาอาจจะบิดเบือนการใช้กฎหมาย ก็ได้ใช้อิทธิพลในการที่จะไปครอบงำกระบวนการยุติธรรมด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นภาระ หน้าที่ในการ ปรับปรุงบ้านเมืองนั้นมันก็ต้องกลับมาที่พวกเราประชาชน ที่รวมกันแล้วเป็นเจ้าของประเทศ เราจะต้องเป็นพลเมืองที่ตื่นรู้ รู้ทัน แล้วก็ใช้ความเป็นเจ้ากี้เจ้าของ ประเทศในการที่จะแสดงความคิดเห็น ต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีงาม แล้วก็ขับไล่ นักการเมืองและข้าราชการประจำทั้งหลายที่เลวร้าย โกงกินประเทศชาติ เราจะทำอย่างนี้ได้ ก็ต้องออกมาใครมีสติปัญญาใครมีประสบการณ์ นะครับ ใครมีชื่อเสียง ในแวดวงต่างๆก็ต้องออกมายืนข้างหน้า นะแสดงความคิดเห็น แสดงวิสัยทัศน์ จับมือกันร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ในการที่จะเสนอทางออกต่างๆให้กับสังคมไทยของเรา แล้วก็ร่วมกันต่อต้าน สร้างเครือข่าย นะสู้แล้วก็ขจัดกับสิ่งที่ไม่ดีงามทั้งหลาย เราจะต้องร่วมกันเพื่อที่จะให้นักการเมืองพรรคการเมืองเฉาโฉทั้งหลายนั้น จะต้องเกรงกลัวเราเพราะเราเป็นเจ้าของประเทศและเราจะต้องบอกกับตัวเราเองว่า จากนี้ไปเราจะไม่ยอมที่จะอยู่ในอานัต ของนักการเมืองข้าราชการการเมืองที่ชั่วร้ายทั้งหลาย เราเป็นฝ่ายธรรมะ และเราต้องขจัด ฝ่ายอธรรม ให้หมดสิ้นไปจากสังคมไทยและเมื่อนั้น ประเทศไทยก็จะก้าวข้าม การไร้ซึ่งเสถียรภาพ ไปสู่เสถียรภาพความมั่นคงและก็ความเจริญก้าวหน้าได้ครับก็ขอเชิญชวนออกมาเป็นเจ้าของประเทศครับขอบคุณมากครับ